สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น random ความรักของชาวธาตุน้ำที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โดยที่จะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้เป็นของคุณเมื่อกดเข้ามาดูแล้ว เรามาเช็คพลังงานหลักกันดีกว่านะคะ ออมบอกได้เลยนะคะว่าคลิป random คลิปนี้ของชาวธาตุน้ำโดดเด่นความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วนะคะ หรือเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบ ต่างคนต่างอยู่แล้วเนาะ ต่างคนต่างอยู่แล้ว นี่ในเคสที่เป็นคนรักเก่านะ ในเคสที่เป็นคนรักเก่าแล้วก็อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันเนี่ยนะ อาจจะต่างคนต่างอยู่มุมใครมุมมันแต่นะคะ อาจจะยังมีเรื่องให้ต้องโฟกัสกัน เช่นการเป็นพ่อของลูก การเป็นแม่ของลูกนะคะ มีการแบบพยายามนะที่จะรักษาระยะห่างระหว่างกัน แต่ก็อาจจะยังพยายามนะคะ ที่จะยังให้ได้แบบดูแลลูกเต้ากันไปอะไรเงี้ยนะ หรือว่ามีการพยายามที่จะยังให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่า มีเรื่องของธุรกิจกิจการงานนะคะ มรดกตกทอดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่า คุณหรือเขาก็ตามนะคะ ไปเลิก กับคนของตัวเองแล้วอะ เอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ คุณหรือเขาก็ตามนะคะ ที่ เลิกกันแล้ว แล้วฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้น มีสามีมีภรรยาไปแล้ว มีแฟนไปแล้ว นะคะ แล้วก็เกิดการนิ่งสงวนท่าทีกันนะคะ อันนี้คืออาจจะยังไม่ถึงขั้นพวกคุณ ใช้คำว่าอะไรดีอะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นเลิกก็ได้สำหรับเคสนี้นะ อาจจะแค่เย็นชาจืดชืด มันดูหมางเมิน มันดูรักษาระยะห่าง ดูเย็นชาจืดชืดเนี่ย จะไปมาหาสู่กันก็ต้องเดินทาง มันเป็นรักทางไกลที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆ อะไรอย่างงี้ก็ได้ในเคสนั้นนะ มันมีการนิ่งสงวนท่าทีเพราะอะไร เพราะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบ เฮ้ย มีแฟนไปโฟกัส แฟน ตัวจริงที่เป็นน่ะนะ แต่ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะจืดๆไปแล้ว มันชืดๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ห่างไกลกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราก็เลยมีการนิ่งสงวนท่าที เพราะอีกคนหนึ่งคือดันมีแฟนไปแล้วนะคะ หรือว่าอีกคนนึงเนี่ยต้องดูแลคุณแม่ก็ได้นะ เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือเป็นความสัมพันธ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะ ก็คือแฟนเก่าคนรักเก่า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เย็นชาจืดชืด นะคะ หรือเป็นรักทางไกลที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆ หรือมันมีความห่างเหินกันนะคะ ดูทรงโลกส่วนตัวสูง หรือต่างคนต่างอยู่แล้วนะคะ แต่ออมมองเห็นนะ ถ้า เคสที่แบบมีการนิ่งสงวนท่าที แล้วก็ต่างคนต่างอยู่เนี่ย อาจจะแบบไปซุ่ม ดูแลแฟนที่มีปัจจุบันใช่ไหม หรือไม่ก็ ซุ่มทำอนาคต ทำปัจจุบันให้ดีอะ อยู่กับปัจจุบันแล้วแบบมันรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกนัยยะหนึ่งนะ ก็คือการที่พวกคุณนั้นดันยังต้องข้องเกี่ยวกันนะคะที่บอกไปแล้วนะว่ามีอะไรที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันแม้จะ เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วออมมองเห็นน่ะพวกคุณน่ะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างแน่นอนนะอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิด ทัศนคตินะคะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่มันมีความไม่ค่อยยอมกันนะ มันก็เลยทำให้พวกคุณดูอยู่มุมใครมุมมันยังไงพิกลนะคะ เนาะแต่อย่างที่บอกไงว่าบางเคสก็ดูแลลูกเต้าด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือพลังงานหลักนะคะแล้วลัคนาราศีที่โดดเด่นมากๆที่ขึ้นมาเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะมีไพ่ชาวพิจิกนะคะมีไพ่ชาวกรกฎนะคะมีไพ่ชาวพฤษภนะชาวกันนะคะแล้วก็มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอันนี้ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะเอาละตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะคะลองดูซิว่าพลังงานหลักตรงสัก 60% ขึ้นไปหรือเปล่านะคะถ้ามันตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะแต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าเขาคิดนึกรู้สึกอะไรยังไงกับคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเท่านั้นเลยนะใต้คลิปนี้นะคะสำหรับบ้านแดงนะบ้านแดงจะมีอ่านเพิ่มเติมใช่ไหมกดเข้าไปนะคะก็จะมีลิงก์ต่างๆนานาของออมเนาะผลิตภัณฑ์สายมูการดูดวงส่วนตัวหรืออะไรต่างๆนานาตรงนั้นนะคะสามารถที่จะกดเข้าไปเยี่ยมชมนะคะถ้าชอบใจพอใจอะไรยังไงก็ทักทายสอบถามหลังไมค์กันได้เลยนะคะ หรือนะคะจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์นะคะหรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะการให้ปุ่ม Super Thanks การให้ของขวัญของรางวัลอะไรต่างๆก็ยินดีนะคะก็ขอบคุณมากๆเช่นกันเนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันต่อของเรานะคะ แล้วเขานะคะ รู้สึกคิดนึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยิ่งถ้าเป็นเคสที่แบบต่างคนต่างอยู่แล้วมีช่องว่างมีระยะห่างแล้วนะคะ หรือพวกคุณดูหมางเมินจืดชืดกันมากๆแล้วนะ เอาว่ายังไงยังไงเขาก็ยังคิดถึงคุณ นะคะเอาไม่แน่ใจว่าคุณงอนกันก็ได้ไงมีความงอนกัน อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าเขายังคิดหรือว่ารู้สึกในเรื่องของการที่จะกลับมาหากันอยู่เลยอะจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันเนาะ ยังต้องการโอกาสนะคะคิดถึงยังต้องการโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันในบางเคสเนี่ยเขายังต้องการเรื่อง18บวกกับคุณอยู่เลยอะไรเงี้ยนะยังต้องการโอกาสที่จะได้มามีเซ็กกันหรือว่ามี18บวกกันอยู่นะคิดถึงนะคะช่วงเวลาที่เราเคยมีอะไรกันก็ได้เนาะ นะคะแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องงานนะนะคะก็เขาอาจจะรู้สึกคิดนึกในเชิงยังต้องการโอกาสของความสัมพันธ์นี้ไว้ด้วยเรื่องการงานการลงทุนการเงินผลประโยชน์อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่เอาเป็นว่าความรู้สึกคิดนึกของเขานั้นเอามองว่าเขาคิดถึงคุณ นะคิดถึงคุณแล้วก็ดูทรงอยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเคสที่พวกคุณเป็นคนในกลุ่มสังคมร่วมกันนะคะ เช่น เป็นกลุ่มสังคมร่วมกันยังไง คือพวกคุณอาจจะงอนกันมีความเย็นชากัน แต่พวกคุณดันอยู่ในสังคมร่วมกันเป็นเพื่อนกัน ปาร์ตี้ด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ออมมองว่าตัวเขาเองก็น่าจะยังอยากผูกมิตรกับคุณอยู่นะ ยังอยากให้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมยังเนี่ยยังต้องการข้องเกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะรู้สึกว่ายังอยากเห็นข้อความคุณหรือยังอยากทักหาอยากอะไรอยู่ นะคะ เนาะก็เป็นไปได้ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกนั่นแหละนะที่ออมบอกไปนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณค่ะนะคะ เราต้องการการกลับมาหรือต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ ยังจับฉวยกันไว้ยึดจับกันไว้อยู่นะคะ ทีนี้ อีกเคสหนึ่งอันนี้อาจจะ hardcore นิดนึงนะ คือคุณกับเขาเนี่ยหันหน้าไปคนละทิศละทางละนะคะ คือต่างคนต่างอยู่จริงๆอะแล้วมันก็ห่าง โอ้เอามาว่าเขาอาจจะกำลัง ขอโทษนะ คือเขาอาจจะรู้สึก happy กับการที่เขาเนี่ยกำลังไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะงานใหม่ คนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ อะไรเงี้ยกำลังอยู่ในระหว่างการมีเพื่อนสนิท เพื่อนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา อาจจะไปโฟกัสหรือไป happy ตรงนั้นก็ได้กรณีที่พวกคุณแบบ โอ้ไม่คุยกันแล้วเลยห่างกันมากๆ มุมใครมุมมันจริงๆนะคะ อ่ะแล้วดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะกำลัง เหมือนกับ จะตัดสินใจใช้คำนี้ก่อนก็ได้เนาะ ดูทรงเหมือนกับ อาจจะจับตามองความสัมพันธ์นี้จับตามองคุณหรือจับผิด คุณก็ได้ นะคะ มีพลังงานในเชิงกำลังอยากจะตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดชัดเจนก็จะตัดสินใจอะไรบางอย่างจะพิพากษาจะทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการประเมินก็ได้นะเป็นการประเมินสถานการณ์ประเมินผลงาน เป็นการดูอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์นะดูเขาจะแบบ สังเกตสังกา มี detail นะคะลง detail จับผิดหยุมหยิมหรืออะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะให้ได้รู้แจ้งเพื่อให้ได้ชัดเจนหรือเพื่อที่จะพิพากษาลงทัณฑ์หรือตัดสินใจหรือประเมินสถานการณ์ได้ถูกอะไรเงี้ยนะคะ โดยที่ตัวเขาเองนะคะจะ เอาว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบเป็นผู้นำนะมีความเป็นผู้นำชอบควบคุมนะคะหรือเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณบารมีสูงกว่าคุณหรือว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะที่สูงกว่าก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่เขาจะทำออมมองว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันน่ะออมมองว่าเขาอยู่ในระหว่างการประเมินศักยภาพในตัวคุณก็ได้นะคะจะประเมินดูซิธาตุน้ำผ่านเกณฑ์ไหม นะคะหรือประเมินดูสถานการณ์นี้ซิว่าธาตุน้ำจะยังไงนะดูเขาจะออกแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรดูมีอีโก้หรือว่าดูมีความหยิ่งๆหรือว่ามีการวางท่าวางมาดวางฟอร์มอะไรพอสมควรน่ะออมมองเห็นภาวะที่เขาน่าจะวางตัวในเชิงเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าจากไพ่นะวางตัวเป็นผู้นำนะคะในการที่จะ บางทีก็มาหงุดหงิดฉุนเฉียวหรือหึงหวงคุณหรือว่าบางทีมาหวงก้างคุณนะคะหรือว่าบางทีก็แบบ บุกเข้ามาบุกเข้ามาหาคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างก็บุกเข้ามาอย่างงี้ก็ได้ไงเช่นอะไรเป็นการสั่งการสั่งงานก็ได้กรณีพวกคุณร่วมงานกันอะนะเป็นการสั่งงานเป็นการอะไรนะคะ แล้วก็บางทีถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นลักษณะของรักทางเลือกนะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์รักทางเลือกเนี่ย สมมุติเนาะว่าเขากำลังมีตัวเลือกสมมุตินะคะเขาอยู่ในระหว่างการมี choice มี option เข้ามามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ออมว่าเขาก็กระโจนใส่เข้าหาตัวเลือกทางเลือกที่มีนั้นเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังต้องการให้คุณยังป้วนเปี้ยนอยู่ในความสัมพันธ์เช่นกันนะคะเช่นการที่พวกคุณเนี่ยเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่รักทางไกลแล้วก็อยู่ห่างเหินกันห่างๆกันอยู่ใครอยู่มันอะไรเงี้ย นะคือความสัมพันธ์ที่ยังอาจจะยังไม่ได้เลิกขาดยังไม่ได้หย่าขาด นะคะออมมองว่าเขาน่าจะนะคะยังต้องการให้คุณยังป้วนเปี้ยนกันน่ะนะแต่อย่างที่บอกไงป้วนเปี้ยนเรื่องลูกก็ได้นะคะป้วนเปี้ยนเรื่องมรดกทรัพย์สินเงินทอง การงานหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ในเคสที่ เลิกลาหย่าร้างแล้วในเคสที่เลิกลาหย่าร้างแล้วหรือเป็นแฟนเก่าซึ่งกันและกันเนี่ยออมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยว่าเขามาหวงก้างคุณหรือเปล่านะ อาจจะมีพลังงานในเชิงแบบ <tsk> แบบ ไม่อยากให้คุณไปมีใครก็ได้นะไม่อยากให้คุณไปมีใคร นะคะแล้วก็ อยากแบบ เขาเรียกว่าเป็นอยากควบคุมหรือว่าอยากเป็นผู้นำนะคะในความสัมพันธ์เนี้ย ให้แบบ ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดตัวชาวธาตุน้ำมีรักทางเลือกนะคะไม่ใช่เขานะเป็นตัวชาวธาตุน้ำเองที่มีรักทางเลือกอะ ออมมองว่าตัวเขาเองก็ยังมีความ ไม่ชอบอยู่นะ นะคะไม่ชอบเช่นสมมุติถ้าชาวธาตุน้ำต้องการเอาคนคนเนี้ยพลังงานเนี้ยเป็นตัวเลือกคุณนะคะชาวธาตุน้ำมี choice มี option มีตัวเลือกทางเลือกแล้วคุณก็เอาคนคนนี้มาเป็นทางเลือกด้วยไม่ว่าเขาจะเป็นแฟนเก่าคุณหรือเขาจะเป็นใครก็ตามคุณเอาคนคนนี้มาเป็นตัวเลือกด้วยออมว่าเขาก็อาจจะไม่อยากนะไม่อยากเป็นตัวเลือกใครนะคะไม่อยากเป็นรักทางเลือกให้ใครไม่ชอบอะไรเงี้ย นะคะเขาก็เลยออกแนวเหมือนกับจะหยิ่งๆวางท่าวางฟอร์มนะคะ อาจจะแบบเอ้ยรอดูจับตามองดูอะไรมันคืออะไรยังไงกันนะเพื่อที่จะได้ รู้แน่ชัดนะว่าจะทำยังไงกับคุณดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้กรณีถ้าชาวท่าน้ำเอาเขาเป็นรักทางเลือกนะ เพราะนั้นสรุปรวมๆนะคะว่าเขาจะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ ออมมองเห็นค่ะเป็นลักษณะของการที่เขาน่าจะมีภาวะความเป็นผู้นำหรือเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นะคะหรือใช้ความเป็นมีอำนาจหรือว่าความเป็นหัวหน้าหรือว่า วางมาตรวางฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย มีอีโก้หน่อยในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะแล้วเป็นการประเมินสถานการณ์หรือแค่ป้วนเปี้ยนกันนะ ก็คือทำให้ชาวธาตุน้ำยังป้วนเปี้ยนกันอยู่ นะคะ ยังเข้าเข้าออกออกยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันเพื่อรอการตัดสินใจรอการประกาศผลประเมินผลลงดาบอะไรเงี้ยนะคะ เนาะเป็นการป้วนเปี้ยนนะเป็นการป้วนเปี้ยนยังทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ป้วนเปี้ยนกันอยู่นะคะคือยังไปไหนไม่พ้นกันนะว่างั้นเถอะ นะคะ แล้วในบางเคสเนี่ยเอามีความรู้สึกว่า ในอนาคตนะคะเขาจะรู้นะเขาจะรู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไงนะคะในอนาคตนะเอาก็มองเห็นนะแต่ไพ่ยังไม่ได้อ่านไปถึงตรงนั้นว่าเขาจะตัดสินใจยังไงแต่ในอนาคตเขามีโอกาสที่จะรู้ค่ะแบบตื่นรู้ว่าตื่นรู้รู้แจ้งว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูทิศทางแนวโน้มหน่อยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเลยในทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นแอบรักแอบชอบนะ ออมว่ามันคงยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบแอบรักแอบชอบดูหวานเสน่ห์กันไปกันมานะคะ ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะนะก็ยังแค่แบบ ดูกันไป แอบรักแอบชอบกันไปนะถ้ามันเป็นรักซ่อนเร้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ก็อาจจะยังเป็นโลกสองใบให้กันและกันอยู่นะคะเป็นความสัมพันธ์ choice option ตัวเลือกทางเลือกนะคะเป็นโลกสองใบที่ซ่อนเร้นไว้นะคะอาจจะยังมีการไปไปมามากันในเชิง choice option ตัวเลือกทางเลือกนะ แล้วออมก็มองเห็นด้วยว่าบางทีพวกคุณข้องเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ไงนะคะเนี่ยยังไปไปมามากันเรื่องโปรเจกต์เรื่องการงานที่มีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จด้วยซ้ำมันเป็นความสัมพันธ์ที่มองเห็นอนาคตที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงานหรือเปล่า แล้วมันก็แอบรักแอบชอบกันไปหว่านเสน่ห์กันไปหรือว่ามันก็ เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แอบแอบซ่อนๆกันไปโดยหวังผลความสำเร็จเรื่องการเรื่องงานเป็นหลักอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะแต่ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องงานด้วยกันเนี่ยออมมองว่านะเป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณกับเขาหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ มองเห็น ว่าความสัมพันธ์นี้มีอนาคตได้ แต่ยังไม่บอกอุบอิบไว้ก่อน นะคะ รวมไปถึงการไม่ได้บอกรักบอกชอบด้วยนะหรือรวมไปถึงการที่ ไม่ได้บอกให้รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แสดงว่า ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่นะ มองเห็นอนาคตร่วมกันหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมองเห็นอนาคตบางอย่าง นะคะโดยที่โดดเด่นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นเรื่องงานร่วมกันที่จะประสบความสำเร็จได้หรืออนาคตที่จะประสบความสำเร็จได้แต่มันยังคงเป็นรักซ่อนเร้นหรือแอบรักแอบชอบอยู่ นะคะเท่ากับอะไรเท่ากับ อนาคตอ่ะมันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนึกออกใช่ไหมมันแค่ ทิศทางแนวโน้มแค่ว่าจะเริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอนาคตได้มันน่าจะประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์เนาะนะคะแล้วก็การเป็นโลกสองใบมันก็จะยังอยู่แบบนั้นนะคะทีนี้ถ้าพวกคุณเงียบนิ่งห่างนะสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เงียบนิ่งห่างนะคะแล้วก็วางมาดวางฟอร์มต่อกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะข้องเกี่ยวกันเรื่องงานหรือไม่ได้ข้องเกี่ยวกันก็ตามนะคะสถานการณ์นิ่งเงียบห่างออกมาว่า ยังคิดถึงกันค่ะ อาจจะเป็นลักษณะแบบ ไปๆมาๆผีเข้าผีออกผุบๆโผล่ๆนะในขณะที่ก็ move on ไปด้วยก็ได้นะคะแต่ในระหว่างที่ move on นั้นเนี่ยก็มาส่องมามองมาส่อง story มาส่อง social หรือยังเช็คไพ่ดูหมอเล่น pick deck pick card อยู่เลยเพราะอะไรมันยังผูกพันคิดถึงอย่างลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย นะสำหรับเคสที่แบบนิ่งเงียบนะคะนิ่งเงียบแล้วก็แบบ ดูทรงแบบโอ้ซุ่มเงียบกันมากๆอะนะคะ อ่ะทีนี้ลัคนาราศีที่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะเนี่ยชาวธาตุน้ำมีไพ่คู่ขึ้นนะคะ1ตำแหน่งนะ Queen และ King of Cups นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ มีไพ่คู่ขึ้นอีก1ตำแหน่งก็คือ Queen of Wands และ King of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ไพ่คู่อีกใบหนึ่งนะคะ The Emperor และ The Empress นะพฤษภและเมษอันนี้โอ้โห ต้องบอกตรงๆว่าคุณกับเขามีความผูกพันที่ลึกซึ้งต่อกันมีลักษณะของการเป็นเนื้อคู่ soulmate นะคะหรือ twin flame ก็ตามนะคะในลักษณะของการที่แบบมันผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติอาจจะหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้นะ ตามความเชื่อนะไม่เชื่อปล่อยผ่านนะคะ มันเลยทำให้มีไพ่คู่ขึ้นเต็มไปหมดเลย นะคะมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง intense ต้องใช้คำนี้นะมันดูลึกซึ้งน่ะต่อให้ต่างคนต่างอยู่ต่อให้ไม่ติดต่อกันต่อให้อะไรก็ไม่เคยปล่อยวางกันไปไหนได้ค่ะ intense มากนะคะ เนาะอ่ะลัคนาราศีที่เพิ่มเติมจากตอนแรกที่อมอ่านขึ้นมานะคะไพ่ Major Arcana ที่โดดเด่นนะมีชาวเมษชาวเมถุนชาวพิจิกนะคะชาววันพฤหัสธนูหรือมีนนะชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะเขาบอกว่าเขารอฟังข่าวความสำเร็จ ไม่ใช่สิขอโทษลืม เขากำลังรอคำขอโทษจากคุณอยู่ออมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขามองว่าชาวธาตุน้ำไปทำอะไรกระทบกระเทือนเขาไหมเขารอคำขอโทษนะอยากได้รับคำขอโทษหรืออยากจะรู้ว่าคุณจะเสียใจไหมคุณจะสำนึกผิดไหมคุณจะอยากขอโทษอะไรเขาบ้างไหมอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขากังวลเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองมากๆเลยอะ นะเพราะว่าออมไม่แน่ใจว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันต้องใช้ทำมาหากินหรือเปล่าเพราะว่าอีกใบหนึ่งมันบอกว่าเขาต้องการความมั่นคงปลอดภัย นะเช่น เป็นคนดังมีชื่อเสียงเหรอต้องรักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์ไหมเขาก็เลยไปกังวลเรื่องรูปร่างหน้าตาบางทีถ้ามันไม่ใช่การกังวลเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นการกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรบางอย่างก็ได้เนาะเพราะไพ่ใบใหญ่ๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะนะความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรหรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาก็เลยไปกังวลตรงนั้นมากๆนะถ้าไม่ใช่กังวลเรื่องสุขภาพรูปร่างหน้าตาตัวเองก็กังวลภาพลักษณ์หน้าตามากๆนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการความมั่นคงและปลอดภัยเช่นถ้าเขาใช้รูปร่างหน้าตาทำมาหากินแน่นอนมันทำเงินให้เขาเขาก็ต้องดูแลรักษาตรงนั้นเป็นพิเศษก็เลยทำให้มีการเงียบซุ่มเงียบกันก็ได้ไงนะคะสำหรับเคสนั้นนะหรือนะคะเขาต้องรักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์ทางสังคมรักษาหน้าตาทางสังคมเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของเขาอะ เพราะว่าเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตในบางเคสคนคนนี้มีบอดี้การ์ดคุมด้วยซ้ำนะในบางเคสนะ คนคนนี้ มีบอดี้การ์ด โอ้โฮแล้วกับคุณมันเลยต้องห่างกันน่ะสมมุตินะ กับคุณมันเลยต้องห่างกันนะ เนี่ยจริงๆไพ่มันก็ขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ขอโทษนะคะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงดอกฟ้ากับหมาวัดก็ได้นะ คนหนึ่งเป็นดาราเลยโอ้โฮอีกคนหนึ่งนี่คนธรรมดาติดดินเลยอย่างงี้ก็ได้นะคะเนี่ย เขาก็เลยเหมือนกับมันความสัมพันธ์นี้มันก็เลยต้องห่างต้องนิ่งต้องเงียบต้องซุ่มๆอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยอยากจะบอกคุณไงว่าเขาต้องการความมั่นคงปลอดภัยมากๆนะคะแต่อะไรก็คือแต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถนะคะที่จะ หักห้ามใจหรือถอนตัวเองออกมาจากอดีตได้เลยนะคิดถึงอดีตนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคนคนนี้มีแฟนเก่ามีคนรักเก่า ที่ตายไปแล้วหรือว่าเลิกกันไปแล้วเขาอาจจะยังคิดถึงแฟนเก่าของเขาก็ได้ไง นะในบางเคสความสัมพันธ์นี้ที่มันต้องซุ่มๆเงียบๆห่างๆอะไรกันบางอย่างนิ่งสงวนท่าทีกันเนี่ยเพราะเขาไม่ลืมอดีตบางอย่างก็ได้ นะคะแต่ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนเก่าซึ่งกันและกันเป็นคนที่เคยเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะเนี่ยมันลึกมันซึมลึกมากๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขามากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า เนี่ยมีคนอยู่ในที่แจ้งก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำ เป็นคนของสาธารณะเป็นคนดังมีชื่อเสียงหรือเขาก็ได้ เขาเลยกังวลว่าสปอตไลท์มันส่องตลอดอะนะสปอตไลท์มันส่องตลอดสปอตไลท์ส่องชาวธาตุน้ำตลอดหรือสปอตไลท์ส่องคนคนนี้ตลอดมันทำให้แหมนะจะมารักกันยังไงดียากจังนะคะหรืออีกเคสหนึ่งเขากังวลเรื่องของเรามากๆเพราะพลังงานมันเบามันจางมากแล้วอะ light นี่คือมันเบามันจาง มันจางมากๆเลยเนาะแบบ มันแทบจะจับต้องกันไม่ได้แล้วอะแต่เขากลับยังผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ อีกนัยยะหนึ่ง light อาจจะหมายถึงคุณน่ะไปเป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างให้เขาอะ ยังรู้สึกยังคิดถึงยังปล่อยวางไม่ได้อยู่ตลอดทำให้เขาต้องกังวลเรื่องของเราตลอดนะคะก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเขาบอกว่าคุณทำให้เขาเจ็บด้วยแต่คงไม่เป็นไรหรอกนะคะเช่นชาวธาตุน้ำอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเลย นะคะหรือว่าตัวคุณเองพลังงานเริ่มจางไปจากเขามากๆแล้วแล้วคุณก็ทำให้เขาเจ็บนะไอ้ความจางหายไปของพลังงานคุณหรือการที่คุณอยู่ในสปอตไลท์นะคะหรือการที่คุณเนี่ยไปเป็นแสงสว่างอยู่ในใจเขาเนี่ยนะอะไรก็แล้วแต่ที่ออมบอกไปเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บ นะแต่เขาบอกว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นก็คือคุณน่ะทำให้เขาเจ็บด้วยเรื่องราวอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ นะคะแต่เขาบอกก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะเขาก็คงไม่เป็นไรนะเพราะอะไรเพราะว่ายังต้องทำงานด้วยกันในบางเคสนะ คะหรือในบางเคสคือเพราะว่าเขายังต้องการเซ็กจากคุณก็ได้ ต่อให้ชาวธาตุน้ำนะคะทำให้เขาเจ็บแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเขายังต้องการเซ็กจากคุณ หรือต่อให้ชาวธาตุน้ำจะทำให้เขาเจ็บแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเขายังต้องการเรื่องการงานบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะหรือเขายังต้องการที่จะส่งข้อความทักหา พูดคุยอยู่ยังต้องการรู้ข่าวหรือส่งข่าวอยู่อะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วเขาบอกว่าเขากำลังจะเชื่อแล้วล่ะว่าโอ้โฮความรักครั้งนี้มันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเลยนะจากตอนแรกเขาอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ไงว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมก็ได้แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะเชื่อแล้วนะคะเขากำลังจะเชื่อแล้วว่าเฮ้ยสงสัยความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆนะเริ่มเชื่อแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้เนาะว่าเขาอาจจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของโชคชะตาไป นะคะเนาะอาจจะปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไปแล้วแต่โชคชะตาจะจัดสรรแล้วกันนะคะแต่ออมมองเห็นไงว่า มันมีพลังงานในเชิงแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงหวงก้างหรือว่า พลังงานในเชิงแบบ แรงดึงดูดที่มีต่อกันมากๆอะนะคะมันทำให้เขาอะหวงหึงคุณนะคะหรือเขาหงุดหงิดตัวเขาเองก็ได้นะที่แบบทำไมมันต้องมีแรงดึงดูดกับคุณขนาดนี้แบบนี้ก็ได้ไง นะคะอีกนัยยะหนึ่งก็ไม่แน่เนาะว่าชาวธาตุน้ำคุณเคย ไปหึงหวงไปอะไรเขาไหมนะคะถ้าคุณเคยไปหงุดหงิดเคยไปฉุนเฉียวเคยไปหึงหวงเขาอะไรเงี้ย นะคะเขาก็จะพยายามแบบ ไม่สั่นคลอนอะพยายามที่จะไม่หวั่นไหวก็มีมาดมีฟอร์มมีอีโก้ใส่คุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะอะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงก็บ้านแดงของเราอย่าลืมนะใต้คลิปนี้นะคะตรงอ่านเพิ่มเติมนะคะก็จะมีลิงก์ต่างๆนานานะคะมีผลิตภัณฑ์สายมูมีการจองคิวดูดวงหรืออะไรต่างๆนะลองกดเข้าไปเยี่ยมชมนะชอบถูกใจอะไรยังไงก็สอบถามหลังไมค์ได้เลยหลังบ้านได้เลยนะคะส่วนชาวไม่ใช่ชาวสิส่วนช่องต่อนะบ้านดำก็หลังไมค์มาได้นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ